9 บาท
แลก
9,000
นาน
9,000ไปเลยจ้า
โอ้โห flash sale ครับผมนะ
เออ
บอกเลยว่าวันนี้โปรดี
ถูกต้อง
กับเก๋งเล็กตะมุตะมินะครับ
เออ
น่ารักน่ารัก
5ประตูไปเลย
เอาใจคนแบบว่าอยากได้รถเล็กๆนะครับขับรถใหญ่ไม่เป็นนะครับ
ยังเอาไปเปิดท้ายอยู่สันเขื่อน
ได้สินี่เป็นไงเป็นไงสันขอบสันเขื่อนเหรอ
<laughs> เบาะพับได้เออ
สันเขื่อนเหรอ มาเจอสันแข้งเป็นไง
<laughs> เจอสันแข้งขอสลบแป๊บนึง
แข้งผัวไง มึงจะไปไหน
<laughs>
นะครับ ตัวนี้ครับเบาะพับได้ครับลูกค้าคารายครับโทรมาที่หยังครับ
จ้า ลูกค้าโทรมาว่าซาน
ขายดีขายดีนะฮะขายดีมันแจกฟรีครับที่นี่ครับ
<laughs>
นะคันนี้เก๋ง5ประตูครับเล็กๆนะราคาเท่าไหร่วันนี้
จ้ะ 209,000 บาทเท่านั้นเอง เออ
209,000 นะครับถูกจัง
ถูกสิ
โอ้โหแต่ว่ารถบอกเลยรถเข้าใหม่นะ
ใช่
ไปเก็บงานด้วยนะครับ
ยังไม่ได้เก็บงานให้เลย
ขายแบบนี้ไหม
ไม่ขายแบบนี้
เอาเลย
ขายแบบนี้ลูกค้าก็ตามดาวสิ
ลูกค้าชอบถามว่าตรงทำไมตำหนิอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเข้าใจครับว่ารถเข้าใหม่ด้วยนะครับนะ
เออ จ้ะ
ซึ่งนะฮะร้านเราเนี่ยก็คือเน้นแบบว่าอย่างนี้เลย
เรียวๆ
นะครับเห็นตรงไหนปุ๊บมาพร้อมกันเห็นพร้อมกัน
เห็นรถพร้อมกัน ใช่ จ้ะ
นะครับแต่ออกจากร้านลูกค้าจำรถไม่ได้มันใช่คันที่ผมจองเลยครับ
จำไม่ได้ เพราะว่ามันสวยไงล่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจัดทรงโครงเครื่องนะครับนะไก่งามเพราะขน
เออ คนงามเพราะแต่ง
นี่สโมสรไทยสโมสรสุวาสิทธิ์
<laughs>
มาจองกันได้ฮัลโหลสวัสดีครับ
สโมสร
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เรียวไหมล่ะ ก็ขายในคลิปไปเลยสิคะ เขาคุยกับลูกค้าอยู่นะทุกคน
ยังไม่จ่ายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมให้เขาฝ่ายขายโทรหานะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวให้ฝ่ายขายโทรหาครับแป๊บนึงครับ มาขายในไลน์เนี่ยกูแล้วขายเลยลูกค้ากระโทรที่จังเลยเนี่ยมันเป็นยังนะครับมานะครับใครอยากได้คันนี้นะฮะวันนี้บอกเลยว่าจองเท่าไหร่นะ
จ้ะ 9 บาทพอ
แค่9 บาทอันไม่ต้องพูดแล้วครับนะราคาผ่อนคันนี้ผ่อนเต็มเท่าไหร่นะ
จ้ะ 4,500 เอ้ย ไม่ใช่ 4,000 4,100
4,100 มาขาย 4,500 ขายเกินได้ยังไงเนี่ยว่าเลยนะครับ 4,100 บาทตลอดสัญญานะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาว
เออใช่ จ้ะ
นะครับใครอยากดาวเพิ่มได้ปะ
ได้เสมอ
บอกวิจารน้องเอิญผมมีดาว 50,000 โอ้ไปหาเลิกมาเลยไปหาพระโลดครับนะหาเลิกมา
ได้ เออ ใช่
นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้แม็กเบิร์กเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอา
จัดให้เลย ถูกต้อง
นะครับคันนี้ก็มีโปรให้5เดือนแรกผ่อนเท่าไหร่นะ
ผ่อนอยู่ที่ 2,900
ทุกอย่างก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี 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 1 ปีเต็ม
จับดิวสมาร์ท
อีก1 ปีเต็มเลยจ้า
จองวันนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คันครับผม
โอ้โหอยากได้ครับช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายครับอยากได้อยากเร็วทำไงโทรดีกว่า
จ้ะ ถูกต้องเบอร์ไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างล่าง
นะเบอร์โทร หาเอาเองเด้อ <laughs> ช่วยพวกเราด้วยนะฮะนะครับเอ้าอยากได้ครับโทรหาเราสองคนเดี๋ยวจัดให้
จ้ะ รับรถแน่นอน
แก้ว
แก้ว เหลียวเกิน
อ้าวจ่าไม่ได้เปิดไมค์
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เป็นไรจ่ายืนอยู่ใกล้ๆหนูไม่ได้ยินอยู่
โอ้ย เอาเงินมาไป
มัน มีคลิปหนึ่งที่ว่าหนูไม่ได้เปิดไมค์เหมือนกันแต่หนูเสียง